念。主持人宣布，今晚第一场的获胜选手是 Winner Buno Boxer 蓝方胜。
เอาละครับผมมารับชมครับสิ้นเสียงระฆังยกที่หนึ่งครับ อาจารย์กิติทองอ่อนครับผู้ชี้ขาดคู่ที่หนึ่งครับสับชกเป็นที่เรียบร้อยครับ มาเดี๋ยวคีบคอแทงซ้ายครับเพชรหมู่ห้า ขยับเข้าหาครับเพชรหมู่ห้าเอาโดนหมัดโดนหมัดทั้งแข้งของซาเลมครับ Yehia Salem ครับทางด้านของเพชรหมู่ห้า แม่แต่ว่า ก็ยังเดินแลกเข้าหาครับเพชรหมู่ห้า ศอกขวาครับเอาตีเข่าขวาครับ Yehia Salem แม่มีเสียหลักครับทางด้านของเพชรหมู่ห้า เดี๋ยวขยับถอยตั้งรับครับเอาละครับมีทีบพยายามจับครับ Yehia Salem ครับเตะขาครับเพชรหมู่ห้า เตะลำตัวครับทางด้านของ Yehia Salem ครับโอ้โหเจอเหลี่ยมล่างของเพชรหมู่ห้าเข้าไปครับ มีก้นจำเบ้าลงไปเหมือนกันครับทางด้านของ Yehia Salem พยายามเล่นงานที่ขาครับเอาทางด้านของเพชรหมู่ห้าแต่ว่าเจอเข่าครับเพชรหมู่ห้า แทงซ้ายยัดเข้าไปคืนครับโอ้โหมีสะดุ้งครับดอกนี้ครับเยเฮีย หัวตีเข่าขวาครับเยเฮีย หรือว่า จานกิติครับจับแยกครับ แม่ได้สูงกว่าลอยๆครับทางด้านของ Yehia Salem ครับ เดี๋ยวมีเตะขวาครับเพชรหมู่ห้าหมัดขวาครับ ตีเข่าขวาครับ Yehia Salem เดี๋ยวแทงซ้ายครับ Yehia Salem โอ้โดนหมัดเหมือนกันครับเพชรหมู่ห้า นี่แหละครับแม่มีท้าทายครับเพชรหมู่ห้าเตะขวาลำตัวครับ Yehia Salem เพชรหมู่ห้าศอกขวาศอกขวาไปอีกทีครับเอา ยังไม่มีใคร ออกอาการงอแงให้เห็นครับ ดูโอ้ยเจอศอกกลับครับล่วงไปแล้วครับเพชรหมู่5โอ้โหพูดไม่ทันขาดคำครับ โดนจนได้ครับเพชรหมู่5นี่แหละครับ อ่านเกมออกครับทางด้านของเยเฮียซาเลมครับโอ้โหหมดยกที่1ครับ เอาละครับผมมารับชมกันต่อครับในยกที่2ครับมายกแรกครับ จะหมด ยกอยู่แล้วครับทางด้านของเพชรหมู่5ครับไปเจอศอกกลับของเยเฮียซาเลมครับโอ้ย ถึงกับต้องโดนนับไปเลยครับทางด้านของเพชรหมู่5ครับ เอามาดูยก2ครับเจ้านับกลับคืนได้หรือเปล่าครับทางด้านของเพชรหมู่5เยเฮียซาเลมนี่ถึงแม้ว่าจะได้นับจาก เพชรหมู่5แล้วนะครับผมต้อง ประมาทไม่ได้ครับ เพราะเพชรหมู่5นี่ยก2นี่มีแก้แน่นอนครับ แม่แล้วแกศอกกลับสวยด้วยครับทางด้านของเยซาเลมครับดูครับเหลี่ยมล่างเพชรหมู่5ขวางไว้ตีครับเพชรหมู่5ศอกขวาปักเข้าไปครับ จานกิติครับจับแยกครับ หุกซ้ายต่อยขวาครับทางด้านของเยเฮียซาเลม ดูครับเรียกได้ว่าประมาทไม่ได้ทั้งคู่ครับเพชรหมู่5นี่พยายามจะแก้คืนให้ได้ครับเอาศอกขวา มาดูวงในครับตีเข่าขวาครับเพชรหมู่5ขยับเข้าหาครับเยเฮียซาเลม ตั้งการดกันไว้อยู่ครับเพชรหมู่5แม่เนี่ยครับเรียกว่าสวมหมวกกันน็อก เต็มใบแล้วโอ้ยแต่เจอแข้งขวาของเยเฮียซาเลมครับเพชรหมู่5มีหัวโยกเหมือนกันครับ พยายามจะศอกขวาครับมาแล้วเกือบโดนศอกกลับของเยเฮียซาเลมครับเพชรหมู่5ตีเข่าขวาครับเพชรหมู่5จานกิติต้องแก้ออกมาครับ ขยับเข้าหาครับเยเฮียซาเลม แล้วเตะขวาสาดออกไปจับได้พยายามบวกหมัด 1-2 ครับเยเฮียซาเลม เตะซ้ายครับเยเฮียซาเลม เพชรหมู่5เริ่มขยับเข้าหาครับ แม่ศอกซ้ายดันผ่านการเข้ามาครับเยเฮียซาเลม เกี่ยวคอครับยังเกี่ยวคอไว้อยู่ครับตีเข่าขวาครับเยเฮียซาเลม แทงซ้ายหน้าอู้แทงซ้ายสูงครับเพชรหมู่5โดนไป 2-3 เข่าครับทางด้านของเยเฮียซาเลมครับ แม่ เดี๋ยวต่อยขวาครับเยซาเลมกอดครับพยายามกดคอเพชรหมู่5ลงมา ขวางหน้าไว้ปักศอกขวาครับเพชรหมู่5แล้ว โอ้แทงขวาแทงซ้ายครับเยซาเลมเอาศอกซ้ายเพชรหมู่5เจอศอกกลับครับเพชรหมู่5เอาปักศอกขวาเอาพยายามศอกกลับโอ้หมดยกที่2ครับ โลเช็ค เอาละครับผมมารับชมกันต่อครับยกที่3ครับยกสุดท้ายครับ อุ้ยแม่เอา โดนอะไรครับทางด้านของเพชรหมู่5ครับโดนกระจับครับ แม่ไปเล่นเอาต่ำเกินครับทางด้านของ Yehia Salem ครับ เอาละครับไปต่อได้ครับทางด้านของเพชรหมู่5ขยับเข้าไปครับกะระยะแม่นี่แหละครับขวาแข้งขวาพลาดแต่ศอกกลับก็ยังมีครับทางด้านของ Yehia Salem ขยับเข้าหากระโดดลอยใส่ครับทางด้านของเพชรหมู่5ดูครับตีเข่าขวาครับเพชรหมู่5คีบคอไว้ครับเพชรหมู่5ตีเข่าขวาครับเพชรหมู่5ศอกเข้าไปครับทางด้านของ Yehia Salem โอ้ยล่วงลงไปแล้วครับเพชรหมู่5ครับ เจอศอกดอกนี้ครับโอ้โห ความหน้าลงไปแล้วครับเพชรหมู่5ครับนับที่2ครับยกสุดท้ายครับ โอ้ยว่ายังไงครับอาจารย์กิติครับเรียบร้อยเลยครับผม โอ้โห นี่แหละครับ
OK，Chancellor Red Boxers by
จังหวะแรกเพลินๆครับไม่ทันได้ระวังตัวครับทางด้านของเพชรหมู่ 5 แม่
KO，就在刚才，红方不敌蓝方选手，直接被一招制敌。现在。